ต่อมาจะเป็นแถวที่สิบหกค่ะเราจะเริ่มแถวที่สิบหกด้วยโซ่สาม พอหนึ่งคอ ลงหลักนี้ เห็นไหม หนึ่งครั้งค้าง นะคะค้างไว้ ครั้งที่สองเมื่อครบสองแล้วก็รวบ โซ่สาม พอหนึ่งคอนับไปหนึ่งสองสามลงช่องที่สามคือตรงกลางนั่นแหละ ลงพอหนึ่งคอไปสามหลัก โซ่สามค่ะ มาลงนี้ อีกสามหลัก นะคะลงแต่ละหลักเนี่ยสามหลัก ลักษณะงาน ต่อมาค่ะโซ่สาม พอหนึ่งคอลงนี้ นะคะดึงแล้วค้างไว้ พอหนึ่งคอลงตรงกลางเนี่ย ดึงแล้วค้างไว้ แล้วก็ลงตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะคะดึงค้างไว้ก่อนเมื่อครบสามหลักแล้ว เห็นไหมแล้วก็ดึงออกหมด โซ่สาม พอหนึ่งคอมาลงนี้แต่ละหลัก หนึ่ง สอง สาม นะคะครบสามแล้วก็โซ่สาม นับหนึ่งสองสามลงช่องที่สาม ลงไปสามหลัก เมื่อครบแล้วก็โซ่สาม มาลงตรงนี้อันนี้มาดูอันห้าดอกเนี่ยนะห้าหลักเนี่ย นะคะ หลักแรกแทงลงไปค้างไว้ หลักที่สอง ค้างไว้เมื่อครบสองแล้วก็ดึงออกหมด หลักที่สามลงปกติคือลงจบเลย หลักที่สี่ค้างหลักที่ห้า ค้างแล้วก็รวบ แล้วก็โซ่สาม พอหนึ่งคอลงช่องที่สาม สามหลัก เมื่อครบแล้วก็โซ่สาม มาลงตรงนี้ สามหลัก ลงแต่ละหลักสามหลัก นะคะเสร็จแล้วพอเอ้ยเสร็จแล้วโซ่สามหนึ่งสองสาม มาลงตรงนี้ หนึ่งหลักค้างไว้ ลงตรงกลาง เป็นหลักที่สองค้างไว้ ลงตรงนี้อีกหนึ่งหลัก เมื่อครบสามแล้วก็รวบ โซ่สามค่ะ ถึงตรงนี้ก็ลง ปกติคือลงทุกช่อง ครูจะทำให้ดูอีกนิดนึงเนาะ อ่ะ นะคะ พอมาถึงตรงนี้ โซ่สาม นับไปสามช่อง ลงพอหนึ่งคอสามหลัก โซ่สาม มาถึงตรงนี้ หลักแรก ค้าง หลักที่สองดึงค้างไว้ก่อนแล้วก็จึงรวบ หลักที่สามลงปกติคือลงจบเลย หลักที่สี่ค้าง หลักที่ห้าค้างก่อนแล้วก็จบ แล้วก็โซ่สาม นับไปสามหลัก เฮ้ย พูดผิด นับไปสามช่อง เอาให้คุณไม่ง่วง <laughs> ลายนี้สมาธิอย่างแรง อ่ะ นะคะ เมื่อครบแล้วก็โซ่สาม แต่ออกมาลายมันก็สวยนะคะ นะ มันมองเห็นถึงความอดทนความพยายามมากเลยลายเนี้ย นะคะ ลักษณะของงานก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ครูให้ดูใกล้ๆนะคะ ต้องถักให้ได้แบบนี้นะ ถักวนมาค่ะ แถวที่สิบหกแล้ว เราจะมาจบแถวที่สิบหกกันค่ะ โซ่สาม เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วก็โซ่สามนะคะ มาลงตรงนี้ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก ครบสามแล้วก็โซ่สาม นับไปหนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง ลงช่องที่สาม สามครั้ง สามขา อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ โซ่สาม นะคะ หลักแรก ลงแล้วค้างไว้ หลักที่สอง ลงแล้วค้างไว้ เมื่อครบแล้วก็รวบไปเลย นะคะ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม ดึงผ่านไป นะคะลักษณะของงานก็จะแบบนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันก็คือตัวไหน มันก็คือตัวนี้แหละ นะคะ อ่ะเราก็จบกันละ จบแถวที่สิบหกเดี๋ยวเรามาเริ่มแถวใหม่กัน เรามาต่อแถวที่สิบเจ็ดกันค่ะ อ่ะ ต่อด้วยโซ่หนึ่งสองสามนะคะ ลงตรงนี้มาหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบไปเลย เราจะได้แบบนี้ โซ่สาม นะคะมาลงตรงนี้ อ่า หลักที่หนึ่ง สอง สามนะคะ อ่ะเมื่อครบสามแล้วโซ่สาม มาลงตรงนี้ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก แล้วเราก็ ย้ายมานี่เลย หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก นะคะมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะชิดกันอย่างนี้ โซ่สามหนึ่งสองสาม มาลงนี้ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก เมื่อครบสามแล้วโซ่สาม นะคะมาลงนี้ หนึ่งแล้วยังไม่ปลดนะ หนึ่งค้าง สองค้าง สามค้างนะคะเมื่อครบสามแล้วจึงรวบ โซ่สามค่ะ อันนี้ก็ลงแต่ละหลักหนึ่ง สอง สาม ครบสามแล้วก็โซ่หนึ่งสองสาม มานี่ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักเมื่อครบสามแล้วก็พอหนึ่งคอย้ายมานี่เลย หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก ลักษณะงานที่ได้จะเป็นแบบนี้ นะคะเห็นไหมว่ามันจะชิดกัน อ่าต่อมาอีกนิดนึง นะคะแล้วก็โซ่สาม มาลงนี่แต่ละหลัก หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม นะคะแล้วก็โซ่สาม พอมาถึงตรงนี้ หลักที่หนึ่งค้างหลักที่สองค้างไว้หลักที่สาม ดึงค้างไว้ก่อนแล้วก็รวบ นะคะโซ่สาม ลงแต่ละหลัก โซ่สาม อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ มาถึงช่วงนี้ นะคะอันนี้เราก็ลงตรงหลักมันก่อน หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักเมื่อครบสามแล้วก็พอหนึ่งคอย้ายมานี่เลย หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลักนะคะ แล้วก็โซ่สาม มาลงนี่ ให้มันครบสามหลักอันนี้เราก็ลงปกติธรรมดาให้ครบสามหลัก เมื่อครบแล้วก็โซ่สาม อ่ะมาดูตรงนี้นะคะตรงนี้เราจะทำ หลักที่หนึ่งค้างไว้หลักที่สองดึงแล้วค้างไว้หลักที่สาม ดึงแล้วค้างไว้ก่อนเมื่อครบสามหลักแล้วจึงรวบ โซ่สาม นะคะพอมาถึงตรงนี้เราก็ลงทุกหลัก สำหรับแถวนี้นะคะเราจะถักวนไปแบบนี้ มาดูงานที่ได้ก่อน งานที่ได้จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถักตามมันนะคะ เราถักวนมาแล้วเราจะจบแถวที่สิบเจ็ดกันนะคะ อันนี้ก็ลง แต่ละหลัก พอหนึ่งข้อลงแต่ละหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอข้ามมานี้เลย อันนี้เรากำลังจะจบแถวกันนะ โซ่สาม ลงแต่ละหลัก อ่ะ พอมาถึงตรงนี้ก็ โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอ ลงหนึ่งช่องที่เหลือเนี้ย นะคะ ลงแล้วอันนี้ช่องนี้มันจะเป็นตรงนี้ใช่ไหม นะคะลงหนึ่งช่องที่เหลือ แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะ แทงลงไปช่องแรกเนี่ย พันขึ้นมา แล้วก็รวบไปเลย นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อย เนาะตัวนี้กับตัวนี้จะเหมือนกัน ก็คือตัวเดียวกัน นะคะก็จะเป็นอัน จบแถวที่สิบเจ็ด งานที่ได้นะคะ แถวที่สิบเจ็ด